ครับสวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะแนะนำในเรื่องของการเริ่มต้นการใช้งานของเครื่องฟักไข่รุ่น แปดสิบสี่ ฟองนะครับแล้วก็รุ่น สี่สิบสอง ฟองนะครับสองรุ่นนี้จะเป็นระบบการทำงานเหมือนกันแตกต่างตรงที่ชั้นนะครับชั้นใส่ไข่ก็คือ แปดสิบสี่ ฟองเนี่ยมันจะมี สอง ชั้นนะครับ สี่สิบสอง ฟองเนี่ย มันจะมี หนึ่ง ชั้นนะครับเริ่มการใช้งานครั้งแรกเนี่ยให้วอร์มเครื่องนะครับกดปุ่มสวิตช์ on นะครับ หลังจากนั้นใส่น้ำลงในถาดน้ำที่เราทางร้านเตรียมไว้ให้นะครับเอาไว้ในตู้ ขั้นตอนนี้เราจะวอร์มเครื่องประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีนะครับจนกระทั่งอุณหภูมิได้ค่าที่ที่เรากำหนดนะครับก็คือ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศานะครับ อ พอเราได้ วอร์มเครื่องประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะครับให้เราเตรียมไข่ที่จะเอานำเข้าเครื่องนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ได้แนะนำเรื่องของการเก็บไข่นะครับแนะนำว่าให้ไปดู อี พี ในการเก็บไข่นะครับวิธีการเก็บไข่ของไข่เป็ดไข่ไก่ว่าควรเก็บไข่ลักษณะไหนนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ก่อนเอาเข้าเนี่ยจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเก็บไข่เนี่ยให้เก็บใส่กระจาดลักษณะนี้นะครับ ลูบไข่เช้าเย็นนะครับให้มันให้มันกลิ้งนะครับเช้าเย็นประมาณ สี่ถึงห้า วันเราเราค่อยเอาเข้าเครื่องครั้งหนึ่งนะครับหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการเก็บไข่แบบตั้งแผงอย่างเงี้ยสี่วันห้าวันหลีกเลี่ยงแบบนี้นะครับเพราะอะไรนะครับถึงหลีกเลี่ยงเพราะว่าในตัวไข่เนี่ยมันจะมีฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับ ฟองอากาศข้างในตัวเนี้ยมันจะต้องเคลื่อนที่ทุกๆ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต้องเคลื่อนที่ครั้งหนึ่งนะครับถ้ามันไม่เคลื่อนที่เนี่ยเชื้อมันก็จะไม่เดินนะครับแล้ว ถ้า มันไม่เดินเนี่ยมันจะเป็นยังไงถึงถึงถึงมันเดินเนี่ยมันจะมีทั้งเคสที่มันเดินกับไม่เดินแต่ถ้ามันเดินเนี่ยมันจะทำให้ลูกไก่ออกมาไม่แข็งแรงนะครับมันจะต้องมีการเคลื่อนที่นะครับทุก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเคลื่อนที่ครั้งหนึ่งสังเกตจากไหนสังเกตจากในกรณีที่ แม่ไก่แม่ไก่หรือแม่เป็ดเนี่ยก่อนที่มันจะเข้าไป ไปกกหรือไปไข่เนี่ยมันจะเขี่ยไข่ของมันก่อนนะครับมันจะเขี่ยเขี่ยไปเขี่ยมาแล้วก็ไข่หรือ บางวันเนี่ยในกรณีที่มันกกแล้วเนี่ยประมาณ ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยมันจะขึ้นมาเขี่ยไข่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะลงไปกกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยพอเราวอร์มตู้ได้ค่าที่กำหนดแล้วนะครับ เรานะครับ เปิดประตูนะครับใส่ไข่ นะครับในการใส่ไข่เนี่ย เราจะใส่เอาด้านแหลมนะครับมันจะมีด้านป้ามกับด้านแหลมนะครับเอาด้านแหลมลงล่างนะครับอย่างนี้นะครับอ่าแต่ว่าก่อนใส่เนี่ย แนะนำให้เขียนลงวันที่นะครับเขียนวันที่เนี่ยควรจะใช้ดินสอเขียนลงไปที่เปลือกไข่ได้เลยนะครับ กันหลงกันลืมทำไมถึงเขียนเข้าไปในเปลือกไข่เพราะว่าในกรณีฟักไข่ไก่เนี่ยเราจะฟักอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วัน ก่อนนำไข่เข้าเครื่องฟักนะครับควรจะเขียนนะครับเขียนวันที่ลงในเปลือกไข่เลยโดยสิ่งที่นั้นแนะนำนะครับให้ใช้ดินสอนะครับ ไม่ควรใช้เมจิกแต่ว่าก็มีบางฟาร์มหรือบางเคสใช้เมจิกมันก็มีการฟักนะครับแต่ว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่า ในกรณีที่เป็นดินสอเนี่ยมันจะไม่ซึมเข้าเปลือกไข่แต่ถ้าเป็นปากกาเคมีเมจิกถ้ากรณีที่เปลือกไข่มันบางเนี่ยมันอาจจะซึมเข้าได้นะครับมีผลต่อการฟักนะครับ หลังจากนั้น ให้นำไข่เข้าในตู้เข้าตู้ฟักได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ เอาด้านแหลมลงนะครับ นะครับ แล้วก็ปิดประตู นะครับ ทีนี้เครื่องก็จะทำงาน กับไข่แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วทีนี้ สิ่งที่ควร ระวังนะครับ ต้องติดตามเฝ้าดู ก็จะมีในเรื่องของน้ำนะครับ น้ำที่เราเติมเข้าไปเนี่ยควรจะเช็คทุกวันนะครับ น้ำหมดหรือไม่หมดหรือมันแห้งเนี่ยเราจะดูจากตรงไหน ดูจากตรงตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็คือ ตัวเลขสีน้ำเงินเนี่ยจะแสดงถึงเรื่องของค่าความชื้น ถ้าน้ำแห้งค่าความชื้นมันจะอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความชื้นสัมผัสนะครับ แสดงว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ นะครับ ให้เราเติมน้ำใส่กระปุกตัวนี้นะครับ ต้องเช็คทุกวันนะครับ ในกรณีที่ฟักไข่ไปแล้วนะครับ เจ็ดถึงสิบ วัน เชื้อเนี่ยจะเริ่มเดินประมาณสักห้าวันนะครับ ห้าวันถึงเจ็ดวันเนี่ยสามารถส่องเชื้อได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้ในกรณีทางร้านแนะนำให้ส่องประมาณวันที่เท่าไหร่ของการฟัก ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าประมาณสักสิบวันจะเห็นชัด นะครับ จะเห็นชัด แต่ถ้าเป็นมีมีประสบการณ์แล้วเนี่ยประมาณ ห้าหก วันก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ ส่วนการส่องเชื้อเนี่ยเราจะส่องแบบไหนนะครับ ในตู้แบบนี้นะครับ ปกติ การถาดไข่เนี่ยมันจะเอียงลักษณะนี้นะครับ มันจะเอียงกลับไปกลับมาในกรณีที่เป็นการ เอียงระบบอัตโนมัตินะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มแมนนวลนะครับ เอียงให้แผงไข่นะครับ มันอยู่ในแนวระนาบนะครับ กดอย่างนี้นะครับ กดกดค้างนะครับ ปุ่มแมนนวล พอแผงไข่อยู่ในแนวระนาบนะครับ ให้ทำการปิดสวิตช์เครื่องนะครับ เพื่อลดแสงเพื่อลดแสงสว่างจากในเครื่องนะครับ ในขั้นตอนนี้ ทำตอนกลางคืนนะครับ ให้มันมืดมากที่สุดนะครับ ทีนี้ ทำยังไงต่อ เปิดไฟฉายนะครับ เปิดไฟฉายของโทรศัพท์มือถือนะครับ อพอเปิดไฟฉายแล้วส่องเข้าไปด้านล่างเลยนะครับ ก็เคส ในการส่องเนี่ยจะต้องอยู่ในที่มืดนะครับ จะได้เห็นได้ชัดเจน ประมาณวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบของการฟักส่องนี้ครับนะครับ ถ้าตัวไหนมีเชื้อก็ให้เอาไว้นะครับ แต่ถ้าตัวไหนเชื้อไม่เดินนะครับ ให้คัดออกทันที นะครับ ถ้าไม่มีเชื้อเนี่ยยังไงก็ไม่ฟักนะครับ แต่ทีนี้ในกรณีมือใหม่เนี่ยผมอยากแนะนำว่า สองครั้งแรก เจ็ดวันแรกเนี่ยอาจจะไม่เห็น ผมแนะนำเป็นว่าวันที่สิบถึงวันที่สิบสองค่อยมาส่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ อันนี้คือกรณีของการฟักไข่เป็ดไข่ไก่แล้วก็การส่งเชื้อนะครับผม
ฟักพร้อมกันได้ไหมไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ
ในกรณีที่ฟักไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ ฟักพร้อมกันได้ นะครับ ฟักพร้อมกันได้แต่ไข่เป็ดเนี่ย เราจะต้องการความชื้นอยู่ประมาณสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนไข่ไก่เนี่ยเราใช้ความชื้นอยู่ที่ หกสิบห้า หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าความชื้นสัมผัสแต่ทีนี้ถ้าเป็นกรณีลักษณะนี้เนี่ย ในกรณีที่ฟักไข่ไข่ไก่เนี่ย ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นความชื้นที่เหมาะสมอยู่แล้วเป็นสภาวะที่เหมาะสมอยู่แล้วส่วนถ้าเป็นกรณีไข่เป็ดเนี่ย มันจะต้องมี ความชื้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบไหนเราจะเพิ่มขึ้นความชื้นได้ในตู้ก็คือเราจะเพิ่มถาดน้ำนะครับสมมติว่าเรามีถาดน้ำอยู่อย่างเงี้ยเราใส่เข้าไปแล้วมันอ่านค่าความชื้นได้ได้เท่าไหร่นะครับ มันอ่านค่าความชื้นได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้นสัมผัสนะครับเราต้องการสเปคของไข่เป็ดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะทำแบบไหนให้เราเพิ่มถาดน้ำไปอีกใบหนึ่งนะครับ นะครับเพิ่มถาดน้ำเป็นใบที่สองนะครับหรือถ้าไม่มีถาดน้ำ ใช้วิธีไหนอาจจะตัดขวดน้ำอัดลมก็ได้ตัดครึ่งนะครับแล้ววางวางตรงช่องด้านล่างใต้พัดลม นะครับมันจะทำให้ค่าความชื้นสัมผัสเพิ่มขึ้นนะครับส่วนถ้ามันเกินเราก็ออกถ้ามันเยอะเราก็เอา ถ้ามันไม่พอเราก็เอาใส่นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นทีนี้ในกรณีของฟักไข่เป็ด นะครับหลังจากผ่านกระบวนการการส่องเชื้อแล้วมีเชื้อแล้วเชื้อเริ่มเดินแล้วประมาณวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบของการฟักนะครับไข่เป็ดเนี่ย มันจะต้องมีการพัก นะครับมันจะต้องมีการพักในการฟักนะครับพักแบบไหนก็คือวันหนึ่งเนี่ยเขาจะพักอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับพักแบบไหนก็คือปิดเครื่องนะครับแล้วก็เปิดประตูไว้นะครับมันจะเป็นการจำลอง เคสตรงที่ว่าแม่เป็ดเขาฟักแล้วเนี่ยเขาจะไปกินอาหารแล้วเขาจะไปเล่นน้ำแล้วเขาจะมาฟักอีกครั้งหนึ่งอ่านะครับ อันนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดของวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับของการฟักไข่เป็ดเราจะในในในการที่เราปิดเครื่องแล้วเนี่ยเราจะเปิดไว้อย่างเงี้ยหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่เราปิดเครื่องหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะสเปรย์น้ำใส่ไข่ได้เลยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เปลือกมันนิ่มเริ่มนิ่มเพราะว่ามันจะต้องเตรียมพร้อมในกรณีที่ ไข่เป็ดเนี่ยมันจะเริ่มฟักออกมาเป็นตัวเปลือกไข่มันจะต้องมันจะต้องนิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มันจะต้องบางนะครับถ้ามันเปลือกหนาเปลือกแข็งมันจะฟักออกมันจะเป็นตัวนะครับแต่มันจะออกมาไม่ได้ก็คือ มันจะออกมาไม่ได้แบบไหนให้ให้ลูกค้าสังเกตตรงที่ว่ามันจะมีรอยปากที่มันเจาะนะครับ มันจะเจาะแล้วมันจะ อ่า มันจะเห็นแค่ปากแล้วมันก็จะแห้งตายไปเลยแสดงว่าเคสนั้นน่ะแสดงว่าเปลือกมันหนามันเจาะออกมาไม่ได้แล้วความชื้นมันไม่พอนะครับอันนี้ก็คืออ่าในการฟักแบบตู้รุ่นที่มันไม่มีตัวควบคุมความชื้นแต่ถ้าเป็นรุ่นที่มีควบคุมความชื้นเนี่ยเราสามารถเซตค่าความชื้นเข้าไปได้เลยนะครับเราเราไม่ต้องมาพักมาอะไรนะครับก็คือ อ่าสมมติว่าถ้าเป็นเป็ดอีเหลียงอย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดของการฟักก็คือการปรับความชื้นอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็รอแค่การฟักแค่นั้นเองแต่ว่ามีแค่การขัดเปลือกไข่นะครับอ่าอันนี้ก็คือ การแนะนำในการใช้นะส่วนส่วนต่อมานะครับ กรณีที่เป็นถาดถาดตัวนี้เอาไปทำอะไรตัวนี้ก็คือถาดเกิดนะครับก็คือถ้าเป็นไข่ไก่เนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดของการฟักหรืออาจจะเลทได้ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามบางกรณีก็คือส่วนมากที่เห็นเป็นยี่สิบสามวันยี่สิบสอง ยี่สิบสามวันเนี่ยก็คืออาจจะเป็นหน้าหนาวนะครับเพราะว่าอุณหภูมิค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างเย็นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยอาจจะวันที่ยี่สิบก็เริ่มเห็นได้เห็นแล้วนะครับแต่ว่าการเจาะเนี่ย เปลือกไข่ไก่เนี่ยมันจะเริ่มเจาะเห็นรอยปากออกมาเนี่ยประมาณวันที่สิบแปด สิบเก้าของการฟักนะครับถ้าเป็นสภาวะอุณหภูมิปกตินะครับ อ่าถ้ามันเริ่มเจาะอย่างเงี้ยนะครับให้เราเอามาไว้ที่ถาดเกิดนะครับเอาลงมาเลยทั้งหมดเลยนะครับทั้งล็อตเลยนะครับแสดงว่าล็อตนั้นที่เราเอาเข้าเนี่ยสมมติว่าล็อตนั้นเราเอาเข้าที่ห้าใบเราก็เอาลงมาห้าใบนะครับ มันจะออกพร้อมกันมันจะแตกพร้อมกันนะครับให้มันเกิดอยู่ด้านล่างสาเหตุที่ให้มันเกิดด้านล่างเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นตะแกรงตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ เขาจะใช้เท้าเขาจิกที่ตะแกรงเพื่อจะทรงตัวเพื่อที่จะยืนขึ้นนะครับแต่ถ้ามันไม่มีตะแกรงนะครับถ้าลงมาตรงพื้นตรงนี้เลยมันจะลื่นขาขาเขาจะถ่าง นะครับจะทำให้เป็นไก่พิการได้นะครับส่วนเป็ด ส่วนเป็ดเนี่ยกรณีเป็ดบาร์บารี่เนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็จะเริ่มเห็นเจาะเอ้ยไม่ใช่นะครับขอโทษ อ่าในกรณีที่เป็นเป็ดอี้เหลียงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ย อ่าที่เห็นหรือในล็อตนั้นเห็นมันเริ่มเจาะแล้วเนี่ยเราก็เอาทั้งล็อตเนี่ยลงมาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ด้านด้านล่างแล้วไว้ในไว้ในตู้แต่ถ้าเป็นเป็ดอ่า บาร์เบอรี่นะครับก็ประมาณ สาม สามสิบถึงสามสิบสามวันนะครับแต่ถ้าเป็นไข่เป็ดเทศนะก็สามสิบห้าวันนะครับ เอาเอาลงมาถาดเกิดด้านล่างนะครับให้เขาเกิดอยู่ด้านล่างพอเขาเกิดด้านล่างแล้วเนี่ย ให้เขาอยู่ในเนี้ยประมาณสองวันนะครับไม่ต้องให้น้ำให้อาหารนะครับเพราะว่าภายใน ภายในตัวเป็ดไก่เนี่ยเขาจะมีถุงไข่แดงอยู่แล้วเขาจะกินอาหารภายในตัวเขานะครับหลังจากนั้นสองวันนะครับที่ที่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยให้เอาไปอนุบาลโดยการกกไฟนะครับแล้วให้หัวอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็จบไว้แค่นี้นะครับส่วน ลูกค้า ท่านใด สนใจยังไงหรือมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยใส่คอมเมนต์หรือโทรเข้ามาถามทางร้านได้โดยตรงเพราะว่าในกรณีที่ในการฟักเนี่ยเคสต่างๆเนี่ยมันมันหลายเคสหลายกรณีเพราะว่าในลักษณะการเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของการให้อาหารภูมิประเทศ นะครับหรือฤดูกาลนะครับหรือชนิดของประเภทของสัตว์ปีกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับถ้าลูกค้าสงสัยตรงไหน ติดใจตรงไหนก็ให้ทักให้เพิ่มแชทนะครับทาง ไลน์ แชทเข้ามาถามทาง ไลน์ ก็ได้ทางเฟซก็ได้หรือโทรเข้ามาถามตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านใส่เบอร์ไว้ให้นะครับขอบคุณครับ